สวัสดีจากประเทศไทยของเรานะคะ ทุกคนคะเห็นบรรยากาศก็คงรู้ว่าอยู่ที่ไทยแลนด์นะคะณยโสธรคนนั้นคือน้องชายคนสุดท้องของอีฉันเองพี่น้องรอบอจ้า <laughs> รอนะคะ แล้วก็หน้าตาดีกันทั้งบ้าน <laughs> ย่องเจ้าของค่ะ <laughs> เนาะต้องย่องเจ้าของหน้าตาดีแต่เพิ่นก็มีลูกแล้วล่ะค่ะ เห็นบ่เพิ่นมีครอบครัวแล้วอีน้อยๆย่างก็ต้อยก็ต้อยนำก้นพ่อเพิ่นนั่นคือลูกชายโอ้ลูกสาวเพิ่นหลานสาหลานสาวของอีฉันเองนี่แหละค่ะ วันนี้เขาจะไปอะไรเขาเรียกว่าสาปลาเนาะค่ะสาปลาภาษาอีสานนั่นแหละภาษากลางทรายไม่รู้เขาจะไปสาปลาเนาะที่บ้านมีอยู่มีบ่อปลา มีสระนี่ค่ะสองบ่อในที่นานะคะ ทุกคนคะส่วนใหญ่แล้วทางอีสานทางบ้านเราเนี่ยจะนิยมสาปลาในช่วงอะนะคะ ในช่วงของที่ลูกๆหลานๆมารวมกันวันหยุดเนาะค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปีใหม่มันมาพี่น้องจ๋าปีใหม่แล้วก็ช่วงสงกรานต์ประมาณนี้ แต่บ้านทรายเนาะปีใหม่ไม่มีใครได้มาเนาะมีช่วงนี้แหละค่ะ น้องชายคนสุดท้องมาทำธุระเนาะค่ะกับแฟนเพิ่นมาทำธุระที่บ้านเขาก็เลยชวนกันสาปลาว่าซั่นค่ะ พี่น้องคะคือสูบหลุมนี่แหละสูบหลุมปลา สูบน้ำออกแล้วก็เอาไปเก็บปลาเนี่ยเขาเอิ้นสาปลาภาษาอีสาน ก็เลยชวนกันทำเราก็จะได้กินปลาสดๆพี่น้องคิดถึงบ้านแห้งๆเนาะคิดถึงบ้านเห็นแค่นี้ก็มีความสุขแล้วค่ะ ขอบคุณเทคโนโลยีแล้วก็ขอบคุณหลานๆที่ที่ถ่ายมาให้ป้าเบิงล่ะน้องสะใภ้เป็นคนถ่ายพี่น้องบอกว่าสู้กลับไปถ่ายมาให้ป้าดูหน่อยเด้อว่าซั่น <laughs> ไปทำอะไรก็ถ่ายมาให้ป้าดูหน่อยว่าซั่นใส่ก็เลยมาให้ทุกๆคนดูด้วยเนาะตอนนี้ก็รออยู่ว่าจะอะไรนะเขาเรียกจะสูบน้ำออกแล้วก็เก็บปลามาดูกันว่าจะได้ปลาเยอะไหมปีนี้ลุ้นๆค่ะพี่น้องลุ้นเหมือนสมัยก่อนทรายก็ชอบไปถ้าไมเคิลไปนะคะหมายถึงหมายถึงถ้าไมเคิลไปแล้วได้สูบปลาแบบนี้นะคะ คงจะสนุก เพราะว่าไมเคิลชอบไมเคิลเขาชอบแบบว่าไปลุยขี้ตมเหมือนไหม <laughs> ชอบเล่นขี้ตมสมัยก่อนเห็นไหมไปเดินไปก็ไปอ่าช่วยเขาทำนาไปช่วยเขาดำหน้าเนาะช่วยเขาเออเขาเรียกว่าอะไรล่ะดำหน้าเนี่ยแหละสมัยก่อนที่ที่ไปตอนนั้นรอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำลดเขาจะไปเก็บปลาเดี๋ยวทรายให้ดูว่ามีปลาอะไรบ้างพี่น้องจ๋าแถวบ้านบ้านทรายนี้ส่วนใหญ่ก็จะมีปลาช่อนปลาหมอปลาดุกปลาตะเพียน แล้วก็ปลาตองอะไรพวกอย่างนี้แหละจ้ะเนาะน้องสาวบอกว่าพอได้อยู่แต่ได้ไม่เยอะ มีปลาตะเพียนปลาตะเพียนบอกเขาเขาเอามาทำเป็นปลาร้าใช่ว่าทำปลาร้าก็คืออร่อยอยู่ค่ะ แต่ถ้าว่าจะต้องหมักนะคะหมักอย่างน้อยหนึ่งปีขึ้นไปพวกพยาธิพวกอะไรมันถึงจะไม่มีพี่น้องจ๋านั่นแหละนี่น้ำบกแล้วน้ำบกแล้วอีน้อยๆนี่บอกก็คือบ่ลงไปว่าสันใช่ป่ะ <laughs> เห็นปลาบ่จ้าเห็นบ่นั่นมีแต่ปลาช่อนเยอะกว่าปลาตัวปลาอย่างอย่างอื่นเห็นบ่ปลาช่อนตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้องทรายชอบเป็นคนชอบกินปลาค่ะเป็นกินคนชอบกินปลาช่อนเผามากเลยปลาเผาแล้วก็กับกินกับส้มตำหรือไม่ก็ทำอ่าห่อเมี่ยงแปะซะเห็นไหมคะทำน้ำจิ้มอร่อยๆกินผักเยอะๆแล้วก็กินปลาแบบสดๆน่ะนะคะเราเก็บเก็บมาใหม่ๆมันได้ฟีลลิ่งดีนะพี่น้องคะมันได้ความรู้สึกแบบว่าสดสดจริงๆนะถ้าเก็บมาใหม่ๆแบบนี้มันจะหอมเนาะค่ะพี่น้องปลาต้องกินปลาสด จะกินปลาตายแต่ว่าถ้ามันบ่ตายก็กินบ่ได้ <laughs> พูดถึงว่าหมายถึงว่าคือถ้ามันตายแล้วนานๆแล้วค่อยมาทำอาหารเนี่ยมันมันไม่อร่อยต้องกินแบบสดๆน่ะนะจ้ะพี่น้องคะเนาะขออภัยในคนที่ไม่กินปลากินเนื้อไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าอ่าพวกสายทรายนี่กินทุกอย่างค่ะหมายถึงว่าเนื้อวัวเนื้อปลาเนื้ออะไรเนาะเขาก็ธรรมดาแหละเกิดมาเป็นเขาเรียกว่าเป็นอาหารเนี่ยนะคะเนาะอันนั้นปลาตองค่ะปลาตองกายคิดฮอดแม่เพราะแม่ทรายเขาก็ชอบเอามาแบบว่าไอ้มาลาบนะนะค่ะก็คือสับๆๆแล้วก็เอามาลาบแบบลาบเหนียวๆแล้วก็เอานึ่งอะไรอย่างนี้นะจ๊ะหรือไม่ก็เอามาทอดอร่อยพี่น้องคะนี่แหละได้บรรยากาศพี่น้องเอ้ยเล่นขี้ตม <laughs> ไม่ใช่บุญบั้งไฟก็มีขี้ตมเล่นนะลูกหลานก็พากันช่วยกันเก็บได้ไม่เยอะค่ะน้องสาวว่าก็แบ่งเพื่อนบ้านไงกันคนละตัวสองตัวแล้วก็ทำอาหารไปวัดเอ่อทำขนมน้ำยาขนมจีนไปวัดพี่น้องมีปลาช่อนปลาดุกหลานว่าพี่น้องคะนี่แหละโอ้ยคิดฮอดบ้านเนาะเขาบอกว่ามีครอบครัวที่ดีมีญาติที่ดีมีอ่าเพื่อนที่ดีถือว่าโชคดีพี่น้องคะอีหลีถือว่าโชคดีจริงๆพี่น้องเบิ่งปลาเพิ่นได้นี่ล่ะประมาณนี้ล่ะค่ะบ่หลายไปแล้ววิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะบ๊ายบาย